คือมันเป็นตัวที่แบบว่า เอ ไอ มันดีอ่ะในเขตโทษอะถ้าพูดกันตามตรงอ่ะเราโดนด้วย หนึ่งศูนย์ ครับเอาชัวร์สุด โอเคแต่ต้องเขียนชื่อตาม YouTube นะครับ โอเคเบิร์นมามากิทยาน โลโอ้โห ว้าว อ่า สุดจัดก็ลูกนี้โอ้โหมากิทยานตีเสมอ สองสอง อ่ะเราไม่กลัวด้วยครับ กดเอา เอาเอาเอา เอาเบิร์นมาก่อนครับ เอา ปันเรียบร้อยอันนาโตวิดครับสามสองครับปิดวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะคลาสใหม่อย่าง ยี่สิบสาม ucl กับ full team Inter milan ยี่สิบสาม U บวกห้า full team นั่นเองฮะ สำหรับอินเตอร์มิลานก็เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็รับรีวิวตระกูล ยี่สิบสาม U full team หมดไม่ว่าจะเป็นไลซิกโซเซอะไรขอแค่คุณทำคุณทักเพจเส้นสนามได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่านักเตะในทีมนี้มันอาจจะมีนักเตะตัวที่มันดีกว่าแต่อย่างที่บอกคือเจ้าของ ไอ ดี เขาเนี่ยซื้อบวกห้าเท่านั้นไม่ตีบวกมันก็เลยทำให้ฐานะของเราตาโลมันไม่มีสเตฟานเดอไฟมันไม่มีนั่นเองนะครับก็จัดเป็นประมาณนี้แล้วกันก็สตัวจริงกับแผน สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองนะครับเออหลังสามแล้วก็เป็นริมเส้น overlap นั่นเองนะครับแท็กติกที่เราใช้เป็นประมาณนี้สามารถลองก๊อปไปใช้ได้เลยนั่นเองนะครับมูลค่าทีมที่ใช้เนี่ยใช้งบประมาณ สามแสนล้านเท่านั้นเองครับกองหน้าวันนี้นี่ที่จริงมันมีอเล็กซิสมันมีลอตาโรแต่เราเลือกใช้อาร์นอตวิชเพราะมันมีขายบวกห้านั่นเองนะครับอาร์นอตวิชเนี่ยถ้าคิดภาพไม่ออกเนี่ยมันก็คือสลาตันร่างก๊อปปี้นั่นแหละครับตัวสูงมันการสไตล์เดียวกันเลยนะครับสำหรับตำแหน่งกลางลูกนี้โอ้โหเรียกว่าตัวนี้คือต้องใช้เลยนะครับฐานะของมิกกี้ตาเรียนนั่นเองเพราะว่าเป็นนักเตะสองเท้าด้วยอยู่ประเทศอัลเมเนียด้วยแล้วก็พลังแฝงที่เข้ามาเนี่ยเรียกว่าครบครันแล้วมี playmaker ด้วยนะครับปีกซ้ายขวาวันนี้เรียกว่าเป็น back overlap ละกันครับใช้ไปทางหน้าของเดมาโก้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นทางด้านของกวาดาโดนั่นเองซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยคือการ early cross ของทางด้านเดมาโก้แล้วก็การเลี้ยงบอลเร็วของกวาดาโดด้วยเช่นเดียวกันนะครับกองกลางสองตัวนี้เราใช้เป็นทางด้านของดาวีคาเซนกับทางด้านของนิโคลัสบาเรล่าครับเรื่องราคาก็ถือไม่แพงนะอยู่ที่หลักหมื่นล้านกับหลักพันล้านเท่านั้นเองสำหรับ ยี่สิบสาม U บวกห้านะกลางรับวันนี้เราใช้เป็นทางด้านของคาราไมนะโหเราอ่านผิดมาโดยตลอดที่จริงเขาชื่ออาซาลานี่นั่นเองนะครับซาลานี่นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ หมื่น ล้านเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็น playmaker เล่นตำแหน่งกลางรับได้ดีมากครับสามเซนเตอร์วันนี้เราเลือกเป็นอาเคอร์บี้บาสโตนี่มาเตโอดาเมียนั่นเองแล้วผู้รักษาประตูเป็นโอเดโลนั่นเองนะครับอเดโลอเดโลแล้วแต่เราจะอ่านได้เลยนะครับซึ่งทีม color ของอินเตอร์มิลานเนี่ยหนึ่งเลย overall บวกสามครับจบสกอร์บวกสามแล้วก็ค่ายิงไกลบวกสามในคลิปเนี่ยมีการยิงไกลให้ดูแน่นอนเลยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่อาจจะเป็นมานอกสายตาก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงไปปุ๊บเนี่ยอินเตอร์กับแอตมาดริดใครจะเข้ารอบก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันเดี๋ยวตามไปดูว่าไฮไลท์การทำประตูไฮไลท์การเล่นเกมรับและผู้รักษาประตูจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูข้างในเลยครับ ไอ ดี Game by at o บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี Game fc Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดแถมมันมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายากสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในสนามด้วยไป ไหลมาให้ครับอนอตวิชครับ มาแล้วครับมากิตยานมากิตยานมากิตาเลียนเอาเลยครับ กวาราโด กูมันเด็กอินเตอร์ แต่ก็น้องอ้าแล้วจุดโทษเลยครับมันกูมันเด็กอินเตอร์จะไม่นานไม่นานจะมันเด็กอินเตอร์ เอาละครับคนนี้เอ้าปกติเขายิงด้วยใครไม่รู้นะพี่ยิงฝั่งขวาแล้วกันครับเรียบร้อยดีครับเข้าประตูเดี๋ยวเขาเรียกว่ายิงติดอิไซกอยนี่ <laughs> ยิงติดอิไซกอยจะไม่เหลือบอกครับปัดไม่ออกแล้วครับลูกนี้อนอโตวิชขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คือมองมันก็ไม่น่าจริงกูมันเด็กอินเตอร์แล้วซัด power shot นั่นน่ะ ฮึบ โอ้โหมันเอาจริงว่ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันเอาจริงว่ะ ดีครับผมน้องๆครับผมกลางรับมาดริดคาเซมิโลครับผม คาเซมิโลครับผมโอ้โหแล้วเอาจริงเว้ย เฮ้ยมันเอาจริงว่ะครับ จะรั่วไหมล่ะ วางบอลให้เลยครับกวาดาโด เปิดมาอันเนาโตโอ้โห ไหลหนึ่งที มาแล้วมาแล้วอันเนา โลดิครับจะไปเหลือว่ะลูกนี้ดาวิคาเซนครับนี่เชื่อไหมว่าพี่เพิ่งรู้ว่ามันอยู่อินเตอร์นะเพราะว่าตอนที่พี่เล่นปี ดับเบิลยู ซี มันใส่ชุดอาแจกอัมสเตอร์ดัมด้วยนั่นเองนะอาแจกอะและอีกอย่างคือ อ่าทางด้านของ เขาเรียกว่าอะไรอะ
อยากเห็นที่ทำฟูลลิเวอร์พูลงบสามล้านล้านจังเลยนะฮะ
โอ้ยขอบคุณโอ้โหแล้วงบเยอะเกินครับน้องชายพี่เงินจากไหนล่ะน้อง ขอบคุณมากครับโมงเต็มเต็มโอ้โหรับได้ไงวะเรียบร้อยโอ้โหเมื่อกี้โมงรับได้ไงขอบคุณมากนะครับแต่โอ้โหสามล้านล้านพี่จะงบจากไหนนะน้องชายพี่ขอบคุณมากนะครับ เอาไงเอาลำพังที่สามพันล้านยังจะไม่มีนะน้องชายพี่โอ้โหขอบคุณมากเลยครับถ้าสมมติในอนาคตมีงบก็เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับโดเนทครับ โอ้แล้วก็โมงเข้าไปก่อนแต่เมื่อกี้อนาโตวิชน่าจะเข้าแล้วนะลูกเนี้ยโอ้โหประตูรับได้ไงครับแล้วก็เรียบร้อยครับมากิตเรียนมิกิมิกิตเรียนไม่ได้แบบตื่นตระหนกตกกระใจอะไรเงี้ยเออ มันมีโอกาสที่จะได้สูงครับซิตี้แต่ถ้าไม่เอาซิตี้พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ก็ยากอีกแหละบาเยิร์นมิวนิกก็ยากอีกเพราะด้วยความที่แบบว่า ฟอร์มยังไม่ได้แบบสม่ำเสมออะไรมากๆอีกต่างหากนะ ไหลมาเลยครับอนาโตวิชครับอนาโตวิชครับ เป็นตัวเปิดซะแล้วเว้ย ยิงเรียบร้อยโอ้โหคารามายครับ โอ้โหคารามายซัดได้ซ้ายครับลูกนี้โอ้โหคารามาย power shot เข้าไปครับโอ้โหสวนทางไปเลยคารามายโอ้โห โอ้โหคาลัมคารามายครับโอ้โหซัดไปก่อนครับตีนซ้ายครับตำแหน่งกลางรับคนนี้ครับกูเรียกว่าคารามายตอนกินข้าวสมมติถ้าพี่ลงคลิปนี้ไปแล้วแบบนั่งกินข้าวอย่างนี้นะคารามายปุ๊บกลัวข้าวพุ่งอ่ะ คารามายเฮ้ยมาแล้วกวาดาโดครับ เปิดมาโอ้ ครอสมาเรียบร้อยดิครับโอ้โหแล้วดูเดอร์มาโก้เปิดบอลครับแล้วดูเดอร์มาโก้เปิดบอลกันดูตรงนี้ เปียงโอ้โหแล้วงัดหนึ่งๆครับโอ้โหเรียกว่าบอลมาใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ every time ครับโอ้ every time the free you ดักสวยครับ ไป
เดพุธหน้าทีมผมถล่มให้ดูครับพี่ภู
อุ้ยขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับ สี่ศูนย์นะบอกว่าเดี๋ยวพุธหน้าทีมผมถล่มให้ดูครับนี่อาร์เซนอลนะอาร์เซนอลนะอ๋ออาร์เซนอลเจอพอร์โตนี่ใช่ไหมเจอพอร์โตนี่นี่พอร์โตนะปอร์โตดิปิกปากเป็นไรพอร์โตนะครับเรียบร้อยครับ สี่ศูนย์ภูสวัสดิ์โอ้โห นิโคลัสบาเรล่าครับเรามาเองด้วยความมั่นใจแล้ว low shot ลูกนี้ครับเนี่ยว่าตัวตัดเกมหรือตัวทำลายเกมเลยนะครับอินเตอร์มิลานครับคิดว่าอินเตอร์จะเข้ารอบหรือเปล่าเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะอินเตอร์มิลานนะครับวันนี้ไทยไปเรื่อยอ่ะเอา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  สกัดเอ้ยฟาวด้วยบ้าเอ้ยเปเป้ความเก่า วี เอส ความสดครับ แล้วฟาวอีกแค้นแน่ผมบอกให้เอาแล้วผู้สาวประตูไม่ใส่ถุงมือวะน่ะ ในบ้านไม่ปล่อยง่ายเปเป้ไว้ของเนี่ย เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิยิงอย่างเงี้ยเรียบร้อยดิครับ อาเคียเนเฟเลเฟชา อาลาโฟ โอ เอ้ยเอ้ยฮะ ท่าโมงอะไรของมันวะน่ะ ท่าโมงโคตรเท่ อาซาโมตอบิโดอ่ะยิงไงเหรอกองหน้า นี่กองหน้าสาย support ปะเนี่ย คืนมาก่อนครับ คืนมาก่อน คืนมาก่อนครับ ตบมาเรียบร้อยครับโอ้โห มากิทยานแบบขอบคุณแล้วลูกนี้ ห้าหนึ่งครับ พี่ว่าจะเข้าไหมครับเจอ พี เอส วี พี เอส วี ไม่มั่นใจนะ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับฮึบ โหนาโตวิดได้ป่ะเนี่ย คืนมาก่อนครับ ปึ๊บ เอามามาเอามา มากิทยานไปก่อนล่ะครับน้องโอ้โหแล้วแล้วมามากิทยานวิ่งขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหวิ่งไม่รอด้วยแล้วดีดไซก้อยเขาเรียกว่าอิดไซก้อยไม่เหลือนะครับ ขึ้นนำก่อนครับโอ้โหอนาโตวิชเนี่ยค้ำบอลให้เลยครับขัดอนาโตวิชครับ โอ้โหเบียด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 เอาโอ้โหสวยแล้วสวยแล้วเทศสนามสวยแล้วลูกนี้ เอ้ยปั่นเหรอ โอ้โหลูกนี้โดนครับ พี่มีคลิปสอนยิง low shot มีครับเอาง่ายๆน้องเข้าไปที่หน้าช่องพี่เข้าไปที่ playlist สาระน่ารู้มีทุกอย่างที่อยากรู้เลยครับมีหมดเลยแล้วเออ เออเปิบเปิบ เบิ้ลมาก่อน ปั่นเลยละกันเรียบร้อยครับมากิทยานครับนี่ ก็ก็ไก่ต๊อกดีครับไหนว่าพี่เอาเราตาโร่ลงไงเอ้ยแมตช์ไม่ได้สำคัญมากครับผมแมตช์เนี้ยแมตช์แบบเจอไก่อะครับผมเราตาโร่เก็บไว้เจอโหดๆดีกว่าเออ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นประมาณห้าทุ่มครับประมาณห้าทุ่มครับ ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งแล้วกันประมาณนี้ครับห้าทุ่มครึ่งครับเฮ้ย โอ้โห อุ้ย ประมาณห้าทุ่มครึ่งครับประมาณนี้กดสักสิบสองอุ้ยโอ้โห ยิงยับด้วยเดี๋ยวมันเอาจริงแล้วพี่ไลฟ์เวลาไหนบ้างครับมันไม่ค่อยแจ้งเตือนเลยบ่ายโมงครึ่งกับสองทุ่มครึ่งครับผม อู้ ไม่ได้การละลาตาโร่ come on bro เราโอ้แต่พะ ลาตาโร่ไม่ได้ใส่พลังแฝงมาด้วย ลาตาโร่ไม่มี first touch เหมือนมันไม่ได้ใช้อ่ะ สวยมาแล้วอุ้ยอุ้ยเด็กโอ้โหเด็กอินเตอร์ ไหลมาเอาสวยเด็กอินเตอร์ โลสวยงามสองสี่ฮะสองสี่ฮะ ว้าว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 สองสี่ เว้ย สวยงามครับอ่ะจะไปยากเลยวะเราตาโร่ลงมาแล้วเว้ยเอาเอาเอาไม่เข้าบอลนะ ปืบมาแล้วเอ้ยเอามาแล้วเอาเอามาอุ้ยเราตาโร่อุ้ยเอาเราตาโร่ เราตาโร่เรียบร้อยสี่สามครับสามสี่ฮะ ว้าว ว้าวว้าวสามสี่ครับสามสี่ครับสวยงามเราตาโร่มาเลยครับผู้กู้วิกฤตแดนหน้าครับสามสี่ว่ะ ผู้กู้วิกฤตแดนหน้าว่ะมามามาฮึบ ไหลมาเราตาโร่อุ้ยเอาได้อยู่เอ้ยโอ้โหสตันลูกนี้เราตาโร่ เราตาโร่ตบมาเรียบร้อยโอ้โห เราตาโร่มาติเนสครับ โอ้โหแล้วเราตาโร่ครับดู ทำไปได้ว่ะแค่เราตาโร่แม่งเก่งจัดเปลี่ยนลงมาตัวเดียวคือรู้เรื่องเลยอะ เปลี่ยนลงมาปุ๊บอะไรอะไรดีขึ้นเลยอะ โล เรียบร้อยได้ห้าสี่ด้วย <laughs> โอ้โหเปลี่ยนเราตาโร่มาคนเดียวรู้เรื่องเลยอะ เฮ้ย เราตาโร่ เฮ้ย เราตาโร่แหมส่วนแบ่งเมื่อกี้มึงกดกูยับเลยดิโหเราตาโร่เปลี่ยนลงมาอย่างเอาเลย เรียบร้อยแล้วครับมันจะมีแมตช์หนึ่งที่เราเปลี่ยนทางหน้าของเราตาโร่มาติเนสยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ที วาย ลงไปด้วยคือเอาจริงเนี่ยพี่แล้วก็หลายๆคนเนี่ยพี่เชื่อว่าชอบเล่นนักเตะแนวทะลุช่องอยู่แล้วนักเตะตัวเล็กวิ่งทะลุช่องดีเราตาโร่ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นมากๆแล้วก็อีกอย่างมาคาตุลาราคามันสูงด้วยถ้าของดีเลยก็ไม่ได้ซื้อนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะสนุกสนานแล้วกันก็มีทั้งสนุกสนานมีเฮฮากันบ้างครับแต่ก็อย่าร้องไห้นะครับเวลาร้องไห้ก็อย่าร้องไห้ใครอะไรไปเวดราม่าแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันใครอยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนคอมเมนต์แสดงความเห็นด้านล่างได้เลยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ